ตามกันต่อนะคะสำหรับคดียิงยี่ถุงซิ่งหรือว่านายอ้วนค่ะแล้วก็ถูกทิ้งศพเอาไว้ที่ริมถนนแครายในพื้นที่สมุทรสาครนะคะจับตัวคนร้ายได้แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลละค่ะทันทีที่มีการคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนแน่นอนพอญาติเห็นปุ๊บก็เกิดความวุ่นวายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะญาติแล้วก็เพื่อนของในอ้วนหรือว่ายี่ถุงซิ่งเนี่ยนะคะที่ก็เข้าปรีเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาเลยค่ะเหตุการณ์นี้เดี๋ยวย้อนความกันนิดนึงก่อนนะคะสำหรับการไปพบศพของยี่ถุงซิ่งจากการถูกยิงอยู่ริมถนนแคลายหมู่ 5 อำเภอกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครค่ะก็ญาติๆก็ไปดักรอเพื่อทำร้ายร่างกายนายธีทัศน์อายุ 32 ปีผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจคุมตัวพร้อมอาวุธปืนขนาด 9 มม.ที่ใช้ก่อเหตุไปสอบปากคำที่สภ.กระทุ่มแบนค่ะคือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามเจรจานะก็ไม่คิดว่าจะเกิดความรุนแรงแบบนี้จนพอถึงช่วงเวลาในการนำตัวผู้ต้องหาลงจากรถนะคะทันทีที่ลงจากรถปุ๊บก็ถูกญาติและเพื่อนของผู้ตายเนี่ยตรงเข้ามารุมทำร้ายเลยค่ะตำรวจก็พยายามแยกแล้วก็รีบนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปสอบปากคำนะคะ ผู้ต้องหาให้การแบบนี้บอกว่าเป็นคนลงมือฆ่ายี่ถุงซิ่งจริงค่ะโดยหลังจากไปพบกับกลุ่มผู้ตายซึ่งมีปัญหาระหว่างหมู่บ้านที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็มีการพูดคุยเคลียร์ปัญหากันและจริงๆแล้วเนี่ยตกลงกันได้แล้วด้วยนะคะแล้วก็มีการถ่ายภาพเมื่อสักครู่นี้ ลงใน Facebook แล้วก็พอถ่ายรูปลงเสร็จก็เหมือนจะไม่มีอะไรต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันไปทีนี้เหลือเพียงนายทีทัศน์ก็คือคนก่อเหตุนะเหลือนายทีทัศน์กับผู้ตายเนี่ยอยู่ด้วยกันอ้าวกลับมามีปากเสียงกันอีกค่ะผู้ตายใช้ขวดเบียร์ตีนายทีทัศน์ก่อนนายทีทัศน์ก็เลยชักปืนออกมาแล้วก็มีการแย่งปืนกันจนปืนลั่นแล้วก็ไปถูกนายยี่ถุงซิ่งเนี่ยจนเสียชีวิตค่ะ
มีเหตุการณ์ทะเลาะกันอีก
ครับอืม
เขาก็เลยเอาขวดเบียร์ฟาด
อ๋อยี่ถุงตีหัวก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราทำไง
ผมก็ควักปืนออกมา
ก็ยิงใส่เลย
ยังครับแย่งปืนกัน
อืม
และปืนอ่ะคือผมเป็นคนถือก็จริง แต่ว่าเขาแย่งก็คือ ปืนผมก็จริงนะแต่เขาแย่งคือเขาจ่อมาหาผมอย่างนี้ผมก็เลยสะบัดออก พอสะบัดออกปุ๊บผมก็ ลั่นไปเลยครับสองนัด
สองนัดใส่หัวเขา
ไม่รู้ครับตอนนั้นไม่รู้เลยครับ
พลตำรวจตรีธีรเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครบอกว่าคำให้การของผู้ต้องหาจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนนะคะแล้วก็ต้องดูผลการชันสูตรบาดแผลร่างกายของผู้ตายด้วยเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาครอบครองปืนพกพาอาวุธปืนในทางสาธารณะแล้วก็ฆ่าผู้อื่นด้วยส่วนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหาไม่ต้องการไปทำแผนค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ